สวัสดีครับเราเที่ยวอยู่ได้นะฮะวันนี้เราก็อยู่กันที่ลาดพร้าววังหินซอยแปดนะครับร้าน People on Horse Cafe จริงๆแล้วเราไม่ได้มีโปรแกรมที่จะไปเที่ยวไหนหรอกด้วยความที่วันนี้มันเป็นวันหยุดเราก็อยากพาทุกคนไปเที่ยวซึ่งโอ๊ตปราโมทย์ไม่ว่างฮะเพราะว่างานเขาชุกมากตอนนี้ผมก็ต้องหาเรื่องครับที่จะพาคนไปเที่ยวให้ได้และแม่งวันอาทิตย์ตอนบ่ายๆแบบนี้มันไม่มีอะไรเหมาะไปกว่าร้านข้างๆครับเคนมงซิลอยู่ที่นั่นไก่ในหินไปลากมันไปเที่ยว มันยังไม่รู้ตัวมันยังไม่รู้ตัว น้องครับ
ครับครับครับ
รายการเที่ยวอยู่ได้ฮะ
สวัสดีครับโอ้ยดูมานานแล้วตื่นเต้นมากเลยนี่เป็นใช่ไหมครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยปลอมมากเลย
อ๋อเหรอ
ไม่ได้มาสั่งข้าวมันไก่ไปพาไปเที่ยว
แล้วไม่ไม่กินก่อนนะฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปกินบนรถก็ได้ไม่รู้
แล้ววันนี้จะพาผมไปไหนเนี่ย
ไม่บอกล่ำลาคนที่บ้านก่อนครึ่งวันเอง เพราะว่าก็รออยู่
เดี๋ยว
มีเด็กดิ้งแบบ
ไปไปเลยไปเลยไปเลย ก็บอกแล้วว่าหิวก็ต้องเอาไปด้วย
นี่ ไปเที่ยวจริงจังมาก
อันนี้ไม่ได้ทำพิเศษนะฮะเพราะว่าที่ร้านเขามีจริงๆนี่ครับให้ดู
ไม่ได้ฮะธุรกิจเขาโอ้โหไทยอินตลอดเวลา นี่ครับ
อ้าว
เอ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้แบงค์นะครับเพื่อนผม
มารับไงพี่ ต่อไปชีวิตพวกพี่อยู่ในกำมือผมแล้วผมว่ามันจะดีหรือมันจะชั่วมันอยู่ในกำมือผมแล้ว
ทำไมอ่ะ
ในฐานะที่พี่เคนเป็นมือกลองผมก็เลยคิดว่าผมจะพาพี่เคนไปสู่จุดที่แบบเป็นจุดเริ่มต้นของพี่เคน
จุดกำเนิดของกลอง
แม่กลอง กูจะพาไปเที่ยวแม่กลอง
นี่ไปถึงแม่กลองเลยเหรอ
ไปถึงแม่กลอง
แล้วไม่บอกกูก่อนเลยเมื่อกี้คนที่เรียกกูมารับ
ทำไม
เอาไปส่งรถ
เฮ้ย ไอ้ชั่ว
ไอ้เหี้ย
ตรงนี้มันจะส่งรถอีก
หมด ไปแม่กลองเจอกัน เรากำลังเดินทางไปที่แม่กลองนะครับโดยการขับไปของ
แบงค์ใช่ไหมครับ
แบงค์นิวยอร์ก
เดี๋ยวเดี๋ยวพวงมาลัยมันอยู่ข้างหลังมานั่งเลยตรงนี้
ผมจะขับแล้วรถแบบเนี้ยไม่คุ้น
อ้าวรถปกติขับรถแบบไหนอ่า
ผมจะขับสิบล้อ
ระหว่างทางคุณทำอะไรบ้าง
โอ้โหระวัง
คาด belt ด้วยครับ
เฮ้ยมันเบลบีเอ็มมันกระจอก
ไม่ได้นั่นเปมึงไอ้ส้นเตียน
เรียบร้อยแล้วสมมติว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็ปลอดภัยแน่นอน
หิวไหมนี่เรามีข้าวมันไก่ในหิน
ผมเห็นแพ็กเกจสวยงามและสะดวกมากเลยนะเอาอย่างนี้ถ้าถ้าทำเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ก็คือไงอ่ะก็สั่งได้
ใช่ครับ สั่งได้โทรมาสั่งเลยคือถ้าแบบว่าสไตล์จัดเลี้ยงหรือว่าสไตล์แบบสัมมนา
จะได้จับจับเลี้ยงเหรอหรือว่า
จับเลี้ยงมันจะเป็นน้ำที่ไป จัดเลี้ยงก็ลองสั่งดูได้ฮะไลน์มันก็คือแอดไก่ในหิน
นะครับ
คือตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่
เป็นปั๊มครับปั๊ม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 
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ถือ ผมก็นึกว่าเครื่องนำทางคุณถือกล้องเหรอเนี่ย
พี่เคนทริปเนี้ยผมให้พี่เป็นตัวนำดีกว่า
คืออยากให้คนมาเห็นว่าไอ้สิ่งที่ถือเป็นสี่เหลี่ยมมีจอแม่งเหมือนแบบเครื่องเดินหาวิญญาณแบบเดินหาเฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอย่างเงี้ย
ไอ้วิญญาณไม่เท่าไหร่ไอ้สัตว์ห้องน้ำอยู่ไหน
ไม่มีห้องน้ำจริงอ่ะ
พี่เจอแล้วครับ
ห้องน้ำเอาแต่เราคงจะจบภาพแค่นี้นะเราคงเข้าไปถ่ายไม่ได้ห้องชายถ่ายไม่ได้ห้องผู้หญิงถ่ายได้ไปอย่าตามไปหยุดแค่นี้ก่อนนะ
คือตอนนี้อยู่ในห้องน้ำปั๊มแต่สิ่งหนึ่งที่ผมแบบสงสัยมาตลอด
ว่า
ผมไม่ไม่เคยเห็นคนที่แบบมากดถุงยางในห้องน้ำเลยเว้ย
จริงด้วย
ลองดูไหม
ลองดูไหมแล้วเดี๋ยวเราจะมีรีวิวประสิทธิภาพ
อ่ะ พวกมึงมาถึงจุดที่รีวิวนะ
อ่ะมาดูดู เดี๋ยวนะทางรายการรับผิดชอบกูไหมเนี่ย มันไม่มี ใช่ สิบบาท
เฮ้ยออกแล้ว
อ่ามีเรื่องยี่ห้อนะครับให้ดูข้างหลังอย่างเดียวพอ
เฮ้ยแม่ง มีจริงเว้ย
เฮ้ยผมเคยเห็นคนที่ต่างประเทศคุณมาโผล่อะไรวันนี้ครับเนี่ย
ไปด้วยกันครับผมขอไปด้วย
อ๋อสวัสดีครับ
คุณรู้ไหมว่าเราจะไปที่ไหนกันเป็นอำเภอที่ซุปตายังแบบกลัวเลยอ่ะ
ทำไมฮะอำเภออะไรครับ
อัมพวาอัมพวา
อ้ำภาวา เรื่องถุงยางคุณหายไปแล้ว ขอต้อนรับสมาชิกใหม่
ดีๆทั้งนั้นไอ้ส้นตีน
อ่า
โอ้โหวันนี้ละ full team ผมพูดตามตรง
หิวป่ะครับ
หิวนิดนึงครับผม
อ่าเรามีข้าวมันไก่แต่ไก่ในหิน
โอ้โห
ไอสัตว์กูจะแม่งจะคิดไอ้ค่าไทยอินเนี่ย
เอาเหรออ่างั้นวางไว้ก่อนพูดถึงเทคนิคการใช้ชีวิตคู่อ่ายิงพี่แบงค์เนี่ยมีแฟนแล้ว
แล้วแฟนก็อยู่ไกล
ครับ อยู่ที่นิวยอร์ก
อ๋อที่หนีกลับมา
เรียกว่าไม่ได้หนีดีกว่าเรียกว่าให้ความคิดถึงมันได้ทำงานนิดนึง
อ๋อ
อ๋อทำไมฟังดูดีจังครับไม่เหมือนตอนที่ตอมอบอกคุณเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอานี้ออกออกออกสื่อจริงเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อนี่เล่นๆในที่ถ่ายเล่นๆดูกันเนาะ
อันนี้ถ่ายเล่นๆถ่ายเล่นๆถ่ายเล่นๆถ่าย
หลักการง่ายๆนะสำหรับคนที่ long relationship พยายามทำให้เนียนที่สุด
ไปเที่ยวแล้วก็ต้องเรียกเด็กที่เนียนที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีครับไม่มีไม่มี
ไม่มีบอก
ไม่มี จบแล้วสมมุติว่าเราทำอะไรอยู่เนี่ยเขาโทรมาอย่างเงี้ยเราก็จะต้อง
อ่า ครับผม
ละทุกอย่างไว้ก่อนที่เราจะพูดไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องจ้าอืมใช่ นะครับ
อยู่ไหนอะไปเที่ยวใช่ไหม
จ้า
ไปเที่ยวกับใครไปเที่ยวกับผู้หญิงใช่ไหม
อืม
เรียบร้อย
อันนี้ไม่ออกสื่อจริงๆใช่ไหมอ๋อไม่ออกไม่ออกไม่ออกเอ้ยถ้าไม่ออกโอเคไม่ออกโอเค
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก ตอนนี้เราถึงไหนแล้วพี่แบงค์
ผมคิดว่าน่าจะใกล้แล้วนะ
ใกล้จะถึง
ใกล้จะไม่ไหวแล้วเนี่ย
มันมีจริงหรือเปล่าวะไอ้ที่เราจะไปเนี่ยแม่กลองพ่อกลองอะไรเนี่ยนะมันมีกลองจริงๆไหมเนี่ย
กลองแม่กลอง มันมีมันมี
มีใช่ไหม
มีจริงมีจริงพี่มีจริง
แต่ผมว่ามันไม่มีอย่างหนึ่ง
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีไม้กลอง ซึ่งผมมีขายอ่ะเราไม่พูดดีกว่าเป็นไม้กลองเฮนซิลเดี๋ยวมันจะไอ้นี่
ไม่ดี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 
อ่าไม่พูดไปดูใน ไอ จี หรืออะไรพวกนี้เอาดีกว่าเกลียด
เฮ้ยแต่ดีพวกเด็กรุ่นน้องผมใช้กันเขาบอกว่าไม้มันแห้งดีมากเลยมันติดฟืนดีแล้วก็คือแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช้ตีกลองไอ้ฉันไม่ใช้ทำฟืน
เอาเหรอ ไอเด็กรุ่นน้องผมแม่งเอาไปหุงข้าวกัน
ในฐานะที่พี่เคนเป็นแบบว่ามือกลองแบบวงร็อกอะพี่เวลามันล็อกเนี่ยมีกุญแจไหม
อ่า อ๋อ ไปอย่างนี้เลยเหรอนี่มันเฉียบเหรอวะเนี่ยเย็นเฉียบเลยเนี่ยไม่มีครับไม่มีมันต้องยังไงครับ
กุญแจกองอ่ะมีไหม
ไม่มีอ๋อกุญแจกองมี กุญแจกองหุ้ย
เอ้าไม่ทันเหรอ
เฉียบเฉียบมากกุญแจขายกองก็มีแต่เราจะไม่พูดในรายการเป็นแบรนด์ของเคนซิล
มีกุญแจขายกองด้วย
ไม้กลองมีกุญแจกลองมีไม่มีลูกค้า
กุญแจกองมี ไม่
ไม่มีลูกค้าไม่เท่าไหร่
ทำไมครับ
ไม่มีม่าน เป็นไงร้อนไหม
ร้อนมาก ตาจะบอดแล้วเนี่ย
เมื่อไหร่ถึงแม่กลองเนี่ยอีกอีก อีกประมาณวันหนึ่ง
เฮ้ยมึงติดอ่ะ ฮะไปรัชดาก่อนไหม
โดนโดนตัวไหนมา
ถึงสักทีนั่งมาจนลืมนะครับว่าจะไปไหน
ยาว ยาวนานมาก
ตัวอะไรเดินผ่านอ๋อพี่แบงค์นี่เอง
สถานีแม่กลองครับ
ครับผมนี่ผมเตรียมไม้กลองมาด้วย
มาเที่ยวแม่กลองเตรียมแม่กลองมาด้วยไอสถานีเนี่ยอยู่ตรงนี้พี่แต่ว่าสิ่งที่แม่งน่าสนใจคือฝั่งนู้นคือตลาดร่มหุบคือตลาดร่มหุบเนี่ย
ฮะ อ่า ครับ ครับ
เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากของจังหวัดสมุทรสงครามมันเป็นแบบตลาดที่แม่งอยู่
อ่า คร่อมรางรถไฟ
เข้ามารถไฟรถไฟวิ่งมาทีนึงปุ๊บทุกคนหุบร่มไงแล้วมันเกิดขึ้นแบบด้วยความแบบ
เหมือนผู้หญิงนี่รถไฟเวลาจะมาก็ทำไม
หุบอันนี้ไม่ใช่ร่มแล้วและคือตอนที่เรามาเนี่ยมันก็เย็นแล้วไม่ได้ช่วงเวลาที่
ครับ รถไฟมา
รถไฟมาก็คือเราต้องรออีกประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงซึ่งเราก็ไม่รอดีกว่า
แต่มาถึงรางรถไฟทั้งทีผมเตรียมนี่มาครับเหรียญอ่า
อยากโดนกับเขาเหรอ
ใช่เอามาซื้อหมูปิ้งไงก็มีหมูปิ้งขายไง
ไอ้เหี้ย โอ้คุณนึกก็มาแล้วรายการกูจะปิวแล้ว
อะไร
เอางี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศดีกว่าตลาดร่มหุบเป็นยังไง
แล้วก็เดี๋ยวขอเชิญสัมภเวสีไปด้วยเฮ้ยไปทำคุณไปทำอะไรมา
ยังไง ผมไปดูมาแล้วว่าที่เนี่ยเขามีอะไร
อ่า อ่ามีอะไร
อืม
คือผมสงสัยมากว่าเอ้ยทำไมอยู่ดีๆมันถึงต้องเป็นร่มหุบอะไรอย่างเงี้ยผมไปเจอละ
มีอะไรไหนเล่าให้ฟังหน่อย ครับ
local ไปถามเขาเขาบอกเราได้
ขอดูผลงานของแบงค์ เอ็น วาย หน่อย
แม่งนี่อยู่เหรอ
แบงค์นครนายกนี่แหละ
<laughs> ไป
ตอนนี้ก็มาถึงหน้าร้านที่พี่แบงค์เขามาดีลไว้ร่มหุบสเตชันแน
อยู่มานานยังครั่บ
ปีก็สามสี่เดือนได้ปีก็สามสี่เดือนได้ค่ะ
โอ้ย เอายาอมไหม
ติดติดแขกเยอะไปหน่อย
รถไฟเนี่ยมันจะมาเป็นรอบใช่ไหม
เป็นรอบไปสี่กับสี่เนี่ยเดี๋ยวรอบสุดท้ายก็คือห้าโมงสี่สิบมาจอดอยู่นี่
อืม ก็คือมันไปได้แค่นี้
ใช่ตรงนั้นจะเป็นแม่น้ำแม่กลอง
เครื่องมารับคนอ๋อแล้วลงน้ำด้วย
ไม่ใช่เรือดำน้ำพี่
อ๋อ
ผมสามารถไปเดินดูที่ตลาดได้แต่
ประเทศเรามีแล้ว
ได้ได้
ว่าร่มจะไม่หุบตอนนี้เพราะว่า
อ่า
ไม่หุบแล้วเพราะตอนนี้แม่ค้าป่านนี้เขาเก็บแล้ว
โอ้
โอ้ยขอบคุณ
จ้า
เออ
มากครับเป็นแบบข้อมูลที่ดีมาก
จ้า ใช่
ขอบคุณมากนะครับ
แม่กลองของไม่แพงของกินอร่อยแล้ว
อืม
นะฮะ
ก็ของไม่แพงด้วย
ขอให้ขายดีๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นร้านที่ขายปลาอย่างเดียวเลยครับสลิดไหมสลิดอ๋อปลาหมอเทพ
อุ้ยจริงปะเนี่ย
<laughs> อันนี้ขายเก้าสิบบาทมันต่างกันไงป้า
ตัวใหญ่ตัวเล็ก
ราคาเท่ากันแต่ว่าจำนวน
จำนวนเท่ากันแล้วลูก
อ้าวแล้วราคามันเท่ากันได้ไงอ่ะอันนี้คือมะตูม
แต่อันนี้คือมะเร็งนะครับกำลังเริ่มเป็นละ
<laughs>
อย่าไปหาโรคให้เขาสิ
น่ารักมากเลยน่ารักแต่ร้านแรกแล้วว่าทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวนะฮะไอ้ไอ้ตรงนี้มันมีรถไฟผ่านจริงๆอะครับ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วอันนี้มันเข้าไปยังไงอะครับ
เอ่อลากเข้าค่ะ
ลากเหมือนตอนที่มึงเจอผู้หญิงแล้วมึงก็ลากเข้า
ไม่ใช่
สวัสดีครับโอ้โหนี่เงาะที่ไหนคะเนี่ย
งอจานจ้ะ
วัดวัดวัดของซื้อขายทำไมขโมยอย่างเงี้ยซื้ออ๋อ
อันนี้มังคุดนะครับแต่เนี้ยมันตุ๊ดอันเนี้ย
สั้นจูเธอเนี่ยเขาเรียกสั้นจู
อ๋อสั้นจูแปลว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ
มังคุด
และจูสั้นนะจูสั้น
เขาหลอกด่า
ตกใจเลยอ่ะผมว่าเหมือนคนรู้จักกันมาตลอดชีวิต
เฮ้ยคือถ้าแตะๆนี่คือเบามากนะแต่ถ้าเกิดจะดันแรงๆจริงๆอ่ะ ดันผิด
ไอตัวเนี้ยคือเวลาแตะเบามากเลยแต่ว่าเวลาเจ้าของร้านมาถีบอะ มันจะแรงมันจะแรงมากเลยคือเรามาเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเวลามาเนี่ยควรที่จะต้องดูเรื่องของเวลา
หนักมาก ครับ
เวลารถมาเพราะไม่งั้นเราจะไม่เห็นบรรยากาศในการแบบหุบร่มอะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะคือรายการอื่นเขาถ่ายตอนหุบเหิบกันมาหมดแล้วเราต้องมาถ่ายตอนตลาดเก็บมีประโยชน์ตรงไหนวะนี่เรายังจะเดินไปอีกใช่ไหม
หมดแล้วครับ
เรายอมแพ้เหอะ
ไม่เดี๋ยวเราต้องไปที่อื่นต่อบอกเลยว่าเราต้องไปที่อื่นต่อมามามาถ่ายรูปกัน Where where you from from
อ๋อพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
อ๋อ
อ่า
I am from Taiwan.
อ๋อไต้หวัน
Taiwan I'm from Thailand
โอ้ยรู้แล้ว
อ๋อ Nice to meet you
Welcome to Thailand
<laughs> เราก็ได้แค่นี้แหละครับ Where you from อ่า
ที่ไหนต่อไปดีกว่า
ผมว่าตลาดน้ำเพราะว่ามันคลาสสิกมาก
อย่าเพิ่งไปแบบคอมมง commit อะไรเขาเลยไม่รู้ไปแล้วมันจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ตลาดน้ำต้องมีดิ
เอาเมียไม่กลัวมันมีแต่น้ำไม่มีเรือเขาเก็บหมดแล้วอ่ะลองไปดูดีกว่าเจออะไรก็อันนั้นแหละ
โอเค
เขาบอกว่าอย่าเดินบนรางครับรางมันไม่ดี
เล่นทุกคนเลยนะครับเนี่ยมุกเนี้ย
อ่าแน่นอนแต่ว่าใหม่กว่าอันนั้นนะที่รางไม่ดีเพราะว่ามันโดนเหรียญ
ครับผม อ๋อ
อุ้ย